สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ ก็จะเป็นแบบ bun แมวสีเหลืองนะคะ เป็น bun tag นะ ทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากลพบุรีนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นเทปลบคำผิดไอศครีมนะคะหนึ่งแล้วก็มีเป็นปากกานะคะ ทั้งหมด สอง แบบนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้นะคะ จะเป็นแบบเข็มกลัดนะคะ ลายหมีสีน้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ ก็จะเป็นแบบสติกเกอร์นะคะ ทั้งหมด สาม แบบนะคะ ก็มีเป็นแบบหมีหลากสีนะคะ กระต่าย แล้วก็เป็นกระต่ายแบบสีน้ำเงินนะคะ ทั้งหมด สาม แผ่นนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นตุ๊กตาหัวใจนะหนึ่งชิ้น บอลนะคะมิกกี้เมาส์นะหนึ่งหัวโดเรมอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบบอลแมวนะคะ บอลกระต่ายสีเหลือง แล้วก็กล้วยจิ๋วอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นปากกานะคะ แล้วก็มีเป็นแกนดินสอนะคะ แล้วก็ดินสอกดนะคล้ายแบบกันไปนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตนะคะหนึ่งแล้วก็สมุดโน้ตนะคะสองเล่มนะคะ แล้วก็มีเป็นยางลบด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสิงห์บุรีนะคะ แบบแรกนะก็จะมีเป็นกระเป๋าดินสออันนี้นะคะลายเด็กผู้หญิงสีชมพูนะคะหนึ่งแล้วก็มีเป็นสติกเกอร์นะคะอีโมจิหนึ่งชิ้น อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แบบกากเพชรนะหนึ่งแล้วก็มีเป็นแบบแพ็กเกจอันนี้นะคะ เด็กผู้หญิง แล้วก็สติกเกอร์ไซส์เล็กใสนะคะ อันนี้ทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ สามแผ่น สามลายตามนี้เลยนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นโล่บอลโลกนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นตุ๊กตาหัวใจนะคะหนึ่งบอลแมวสีฟ้านะคะหนึ่งชิ้นส่วนนี้นะคะจะเป็นแบบหัวโดเรมอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไข่มิกกี้เมาส์นะคะ บอลกระต่ายนะคะ สีเหลืองนะหนึ่งอย่างต่อมานะคะก็จะเป็นแบบ medium bun นะคะ ทั้งหมด สี่ ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเชียงใหม่นะคะ แบบแรกนะจะมีเป็นแบบตุ๊กตาหิมะนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นแบบกล้วยนะคะ อันนี้เป็นของแท้นะคะ โดนัทนะคะยูนิคอร์นนะหนึ่งชิ้น bun นะคะ สีสายรุ้ง แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ เป็นสกุชชี่กับสติกเกอร์นะคะ เป็นตัวซูมิโกะนะคะ อันนี้สั่งไปทั้งหมด สี่ ชิ้น สี่ แบบครบเลยนะ แกะนะคะ สีขาวนะหนึ่งชิ้น ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบหัวโดเรมอนนะคะ ทั้งหมด สี่ ชิ้นค่ะ ไข่มิกกี้เมาส์นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สีแดงนะ อย่างละสองชิ้น ส่วนอันนี้นะคะจะมีเป็นแบบตุ๊กตาหัวใจนะคะหนึ่งตัวฮีโร่นะคะ ทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ บอลนะคะ แมวสีฟ้านะหนึ่งชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นกล้วยจิ๋วค่ะสามชิ้น มีเดียมบันเหลืองนะคะสองชิ้น แมวยูนิคอร์นนะคะสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบบอลแมวนะคะ อีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ ก็จะเป็นแบบ chalk ball มินินะคะ อันนี้ก็คลาสสีไปนะคะ หลายชิ้นเลยนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสุพรรณบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบยูนิคอร์นโดนัทนะคะหนึ่งชิ้น อย่างต่อมานะคะจะเป็นกล่องของขวัญนะคะหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นโล่นะคะบอลโลกหนึ่งชิ้น แล้วก็ตุ๊กตาหัวใจอีกสองชิ้นค่ะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง สิบ คนมากๆเลยนะคะ